สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ มิแจมอยู่ที่ไหนเอ่ย สถานที่คุ้นๆไหมคะ ตอนนี้มิแจมอยู่ที่โรงเรียนกสิณธรเซนต์เจมส์เชียงใหม่ค่ะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดทำให้เด็กๆต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน และมิแจมก็ต้องมีการสอนแบบออนไลน์ แต่วันนี้ประจวบเหมาะกับใกล้วันลอยกระทงแล้ว มิแจมจะพาเด็กๆไปเรียนออนไลน์สไตล์มิแจมค่ะ ตามมิแจมมาเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้มิแจมก็พาเด็กๆมาถึงที่หน้าวัดเมืองศาสตร์หลวงนะคะ ซึ่งเป็นวัดประจำชุมชน
หลายคนคงยังไม่รู้ว่าโคมแทบทั้งหมดที่เราเห็นนั้น ถูกผลิตขึ้นมาจากชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ นั่นคือชุมชนเมืองศาสตร์หลวง ตำบลหนองหอย อำเภอเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งในปัจจุบันถือเป็นแหล่งผลิตโคมที่มีชื่อเสียงที่สุดของภาคเหนือ และยังมีการผลิตเพื่อส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศอีกด้วย สิ่งแรกที่เราจะเห็นตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเข้าไปในชุมชน คือภาพของโคมล้านนาหลากสีสันที่แขวนอยู่ตามรั้วบ้านแทบทุกบ้านในชุมชน และเมื่อมองผ่านรั้วบ้านเข้าไป ก็จะพบหญิงสาวทั้งสูงวัยและอ่อนวัย นั่งอยู่บนพื้นบ้านไม้กำลังบรรจงประดิษฐ์โคมรูปแบบต่างๆอยู่ค่ะ ตอนนี้มีแจมก็ได้ที่อยู่ของบ้านคุณยายสมบูรณ์วุฒิศรี ซึ่งบ้านของยายจะทำโครงโคมที่ทำจากไม้ไผ่ จากนั้นจะนำผ้าหรือกระดาษมาติดเข้ากับโครงโคมไม้ไผ่นั่นเองค่ะ
แล้วล่ะค่ะ
ไม่ทำหมดละแต่แต่โค้งน้อยอะแต่โค้งเป็นน้อยๆอันนี้
อ๋อ
เราเอา
ลองทำสักแก่นอีกได้
ได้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 
แม่
เดี๋ยวเด้อ แกนใหญ่นี่แม่โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าแกนนี่เหรอ
อ๋อ
นี่เหรอนี่เหรอนี่เหรอ
อ๋อเหลาออกมาแบบนี้ อ๋อ อันนี้ฟิล์ม
นั่น
ฟิล์มมัน มาดูซูมๆได้เห็นฟิล์มด้วยค่ะเด็กๆ นี่ที่ได้ใช้อันนี้
หนึ่ง
อ๋อ
หนึ่งหนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สาม สอง สอง เออไม่เป็นไร
อ๋อเป็นแปดเหลี่ยมก็แม่
เออแปดเหลี่ยมอันนี้โค้งนอก
อ๋อโค้งนอกเออแบบแบบ
โค้งใน โค้งนอกก็จะสี่วงนะลูก
อ๋อ
สี่วงแล้วโค้งในสองนี่สอง
แล้วก็เอามาประกอบกัน
เออเอามาประกอบกัน
ประกอบกันเราออกมาเป็นแบบนี้
เออใช่
ขอขอบคุณคุณยายสมบูรณ์วุฒิศรีวิทยากรการทำโครงโคมในวันนี้ค่ะ
โอ้เด็กๆคะจะได้โครงกลับด้วยแต่ก่อนที่เราจะ เดี๋ยวมิเจมจะพาไปบ้านอีกหลังหนึ่ง
ตอนนี้มีแจมกำลังเดินทางไปที่บ้านของยายจันดีใจประเสริฐ
เด็กๆคะ เป็นบ้านของยายที่เขา รับโครงไปแล้วก็
ซึ่งยายจะรับโครงโคมและกระดาษจากบ้านที่ผลิตโครงโคม
ติดใส่กระดาษเลยนะคะคือ
เพื่อมาตกแต่งและวางจำหน่ายต่อไปค่ะ มาถึงแล้วค่ะเด็กๆ เมื่อกี้เราไปดูวิธีการทำโครงโคมมาแล้วนะคะ ตอนนี้มิแจมอยู่ที่หน้าบ้านของยายจันดีใจประเสริฐค่ะ คุณยายเขาเนี่ยรับโครงมาจากอีกที่หนึ่งเพื่อมาติดนะคะ แบ่งกันเป็นหน้าที่ไป ตอนนี้เราจะไปดูวิธีการติดกระดาษลงตัวโคมกันค่ะ ตามมิแจมมาค่ะ ยายสวัสดีค่ะ ยายสวัสดีเจ้า ยายสวัสดีค่ะ ตอนนี้เอ่อเดี๋ยวน้องขอ เดี๋ยวมิแจมขอพูดภาษาล้านนานะคะ หรือกำเมืองนะคะเด็กๆอ่าตอนนี้ยายย่าอย่างอยู่เจ้ายายเจ้า ยายจันดีเนาะแม่กับแม่กับเนาะแม่เนาะแม่ชื่อยายจันดีเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อ่าตอนนี้ยายย่าอย่างอยู่เจ้า
กำลังติดกระดาษติดโคมเจ้า
อ๋อ อันนี้กระดาษอย่างเจ้าแม่
กระดาษสาเจ้า
โอ้ยกระดาษสาค่ะเด็กๆกระดาษสานี้
เจ้า กระดาษสาเจ้า
อ่า ใช้กาวโดยใช้
ใช้กาว
นี่ดูซิ เป็นรูใส่ผางไว้ก็เจ้ายายเจ้า
หน่อยหนึ่งช่องหนึ่ง
อ๋อ
เจ้า
ต้องว่างไว้ช่องหนึ่ง
เออว่างไว้ช่องหนึ่ง
นี่ เพื่อเอาไว้ใส่ผางนั่นเองค่ะเด็กๆ
ไม่ใช่ทางทางทางปฏิด
อ๋อผาง
ขายเดี๋ยวนี้ก็จัดงานบนห้อง
เปิ้นเปิดจังหวัดพอดีเนาะแม่เนาะ
เออเดี๋ยวจัดงานนี่เก้าคนมาเอาโคมอ่ะ
จัด โอ้ยขายม่วน
น่าจะ
อืมปีเขาแบบขึ้นปีใหม่ก็ได้ขายเนาะเจ้าเนาะ
ได้หมดเลย ปีใหม่เออจัดงานท่านงานนี่เขาก็เอาไปหมดอะไปห้อย
มันขึ้นปีใหม่ แขวนโคมเหรอปูนก็มาเอาบ้านเฮาเนี่ยเนาะแม่เนาะ
เจ้า ก็
เพิ่นแขวนกันมากอะ
เออบุรปูนก็มาเอาเนี่ย บางทีก็เขาไปส่งเองตัวอย่าง
อืม
ที่มาเอาผ้าสวยดี
อืม โอ้โห ขอขอบคุณคุณยายจันดีใจประเสริฐ วิทยากรการติดกระดาษโคมในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวมิเจมจะพาเด็กๆไปดูโคมที่ติดไฟแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวมิแจมจะพาไปดูค่ะ อุโมงค์โคมสวยมาก เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ วันนี้นะคะสำหรับการที่เราได้มาเรียนวิธีทำโคมแขวนนะคะ ต้นกำเนิดเนาะมาจากหมู่บ้านเมืองศาสตร์หลวงชุมชนเมืองศาสตร์หลวง ในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ก็จะมีโคมหลายประเภทตามที่ได้เรียนรู้กันไปนะ อันนี้เป็นยังไงนะที่เราไปทำด้วยกันมานี่อันนี้ไปเป็นผ้านะคะ สวยมากๆเลยเมื่อโคมมาแขวนอยู่ในไฟแบบนี้นะ เดี๋ยวมิแจมจะขอตัวไปถ่ายรูปกับโคมก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวจะเอารูปมาฝากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เรียนออนไลน์สไตล์มิแจมวันนี้ มิแจมหวังว่าเด็กๆจะได้ประโยชน์จากการเรียนวันนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ มิแจมอยากให้เด็กๆช่วยกันอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามให้อยู่คู่กับเราตลอดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ